สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะรูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะดอกบัวจันทรามาศนะคะสวยๆเลยนะคะนี่นะใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นะคะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะสองสีสีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะเริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ นะเส้นที่หนึ่งค่ะจะมาเส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะและออกค่ะรวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ ปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นะเราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สองเส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะนี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะเอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนี่นะเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะ เอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงเส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สามไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ นะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะนับหนึ่ง สอง สามนะคะพาดข้ามสามเส้นไปนะ จับพาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นค่ะนี่นะคะพาดข้ามสามเส้นไปแบบนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี่นะเอาเส้นนี้ค่ะพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามนี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลยเนี่ยนะ เสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นสอดลอดสามเส้นกลับไปนะคะหนึ่ง สอง สามนี่นะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ นะจับริบบิ้นนะคะขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะพับลงมา บิดมาด้านนี้ค่ะ บิดมาแบบนี้ สอดลงตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ บิดมาค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นกลับไปนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะสองสีสีละแปดเส้นนะคะ นะเอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะสีส้มไว้ด้านบนค่ะจับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดลอดสามเส้นไปนะหนึ่ง สอง สามนี่นะคะ สอดลอดสามเส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เปิดเส้นริบบิ้นมานะคะ จับเส้นสีขาวเส้นนี้นะ จับโค้งมาแบบนี้ค่ะนี่นะคะ เส้นเราตรงนี้นะเราจะมาสอดรูนี้ สอดหน้าเส้นตัวเองนะคะสีขาวตัวเองนะแล้วก็มาสอดรูนี้ค่ะนี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้เลย นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแบบนี้นะเราก็จับมาด้านนี้ เปิดเส้นขึ้นมาค่ะ นี่นะคะจับพับมาด้านหลังแบบนี้ แล้วก็พับมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในเส้นสีขาวนี้ นะ นะคะดึงลงมาแบบนี้ค่ะ พับมาด้านหลังแล้วก็พับมาด้านหน้านะคะก็สอดลงไป ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ ตัดไป จับตะแคงมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะพับขึ้นด้านบนแบบนี้ นะคะแล้วก็ปล่อยลงมานะ บิดโค้งกลับมาแบบนี้ พับลงมาด้านหลังเลยค่ะข้ามเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ นะคะ นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะสอดลงในหน้ากลีบแรกนี้นะแล้วก็ทะลุลงด้านล่างเลยค่ะ นะคะ นะ ให้ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นมานะคะพับมาด้านนี้นะ บิดเป็นกรวยมาแบบนี้ นี่ค่ะ สอดลงตรงนี้ นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เหลือแค่พอสอดเก็บนะคะ นี่ค่ะพับสอดกลับขึ้นด้านบน นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกบัวจันทรามาศนะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ